มีหลังที่ทำกับช่างเอฟแต่ยังไม่เสร็จเพราะว่าล่างไว้เฉยๆต้องแก้
อ๋อแล้วลายลายลายนั้นเป็นลายอะไรอะฮะ
เป็นลายหน้าหน้าแฟนเก่าค่ะ
อ่าชิบหายแล้ว สวัสดีครับชาว Tattoo Brothers สักแต่พูดคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่สำหรับผมแล้วเป็นคลิปที่พิเศษและเป็นคลิปใหม่ที่ใหม่เนี่ยมันคือคอนเทนต์นี้เราไม่เคยทำนะฮะก็คือคู่รักผู้ที่รักรอยสักมากๆเขาเป็นคู่รักกันสองคนแล้วผมมั่นใจว่าเวลาเขาไปไหนมาไหนเนี่ยคนจะต้องมองคู่นี้แน่นอนรักรอยสักขนาดไหนอันนั้นส่วนหนึ่งนะฮะขอต้อนรับเลยนะคู่รักคู่นี้สวัสดีครับตุ้ยสวัสดีครับชินเนี่ยที่บ้านทำมูลนิธินะฮะหมาแมวจรจัดนี่คบกันมากี่ปีแล้ว
สวัสดีค่ะพี่พลอยค่ะ เอ่อปีกว่าค่ะ
ปีกว่า
คบกันมาปีกว่า
ค่ะ
เอ่อเอาเข้าเรื่องรักก่อนแล้วกันนะคุณคิดว่ารอยสักมันเป็นสิ่งที่ดึงดูดพวกคุณสองคนมาเจอกันปะ
ใช่ค่ะ
คือคุณคุณปิ๊งเขาว่าคุณเห็นรอยสักเขา
ใช่ค่ะ
และคุณเองก็เหมือนกันป่ะฮะ
ครับ
คุณคุณคิดยังไงกันเนี่ยเออเพราะคุณน้องเขาดู hardcore เหมือนกันนะคุณก็ดู hardcore เหมือนกันไม่จริงๆก็บอกกันว่า ไม่น่าถามเลยเรื่องนี้ สไตล์ในเรื่องของการสักต่างกันไหม
ไม่ต่างค่ะถ้าถ้าตอนนี้นะคะชอบเหมือนกันแนวเดียวกันเลย
เออ ก็คือชอบ black work เหมือนกัน
ใช่ค่ะณตอนนี้
เวลาจะเลือกรอยสักสักรอยหนึ่งหรือไปเจอรอยสักอะไรที่เราถูกใจอ่ะมาคุยกันบ้างไหมว่าเฮ้ยสวยจังเลยอ่ะเฮ้ยเอายังไงดีอันนี้เธอสักอันนี้ก่อนอันนี้ฉันสักไหนไหนลองไล่ฟังหน่อยสิ
คุย คุยค่ะส่วนใหญ่ถ้าสมมติตุ้ยเจออะตุ้ยก็จะบอกเอ้ยชินอันนี้ดีนะ
เออ เออเออเออ
อันนี้เหมาะกับชิน
เออเออ
แล้วก็จะถามชินว่าเอ้ยโอเคไหมชินบอกเออก็ก็ก็โอเค
เออ แล้วแบบมีการแบบแย่งลายกันบ้างไหม
มันมันก็
ขอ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 เรานะชินนะเดี๋ยวตุ้ยขอสักแล้วชินจะอีกลายนึง
มันก็มีมันมีอยู่ลายหนึ่งที่ตุ้ยหาไว้มันเป็นลายตรงแบบตรงมือพอดี
มีมี
เออ
ชินก็แบบเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวชินเอาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ตุ้ยก็ไม่ได้แบบซีเรียสขนาดนั้นก็มีบ้างบางลายแต่ก็ไม่แบบไม่ได้ว่าแย่งกันขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นการให้กันตุ้ยส่วนใหญ่ตุ้ยจะเสียสละว่าตุ้ยอยากให้ได้แฟนได้สักออกมาดีๆหล่อๆ
นี่โอ้ ของเรา black work ของเราอ่ะกับของชินต่างกันไหม
ต่างกันของตุ้ยตุ้ยจะชอบแบบ blackwork แต่ของตุ้ยจะเน้นเฉพาะต้องเป็นแบบสัตว์ชอบสัตว์ชอบแบบหน้าก็คือเป็นหน้าเด็กก็คืออันนี้อย่างเดียวนอกนั้นก็คือจะต้องเป็นแบบเป็นกวางเป็นอะไรก็แล้วแต่คือขอเป็นสัตว์ของตุ้ย
อ๋อเราเน้นสัก อ่า ยังไง
ขอเป็นสัตว์
นั่นคือประเด็นคือขอสัก
ใช่ของตุ้ยของตุ้ยนะ
เพราะว่า
ชอบสัตว์นะคะชอบสัตว์อยู่แล้วคือจะเป็นอะไรมันตุ้ยมีความรู้สึกว่ามันดูดุแต่มันมีความน่ารักอะด้วยความมันเป็นสัตว์
เออก็จริงเพราะความที่มันเป็นสัตว์เออคุณพูดถูกใช่อ่ะชินครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผม
สไตล์คุณนะ
ผมอะไรก็ได้ครับ
คุณอะไรก็ได้ขอให้เป็นงาน black work ที่เราสักเป็นยังไงงานเรา
ครับ ไม่รู้เหมือนกัน
ตายหาแล้วน้องไม่รู้ใครจะรู้เนี่ย เวลาเลือกรอยสักสักรอยหนึ่งเราเลือกจากอะไร
มันเท่ครับ
มันเท่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยลายนี้แม่งเท่ดี
ผมว่ามันเท่ ไม่เหมือนใครครับ
เอามาสักบนตัวเราแม่งก็น่าจะเหมาะกับเราจุดเปลี่ยนในชีวิตที่เราคิดว่าเฮ้ยเราขึ้นคอดีกว่าว่ะแม่งขึ้นหน้าดีกว่านี่สักที่หัวเลยนะไอ้จุดเปลี่ยนตรงนั้นเนี่ย
ครับ
หรือจุดที่เราคิดว่าเราพร้อมแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนไหน
มันเกิดขึ้นจากความแบบอยากลองว่าแบบมันเจ็บไหมจะทนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตุ้ยนะ
คือเริ่มจากการอยากลองว่าจะเจ็บไหม
ใช่อยากลองใช่ค่ะ
ไม่เกี่ยวเลยว่าเฮ้ยมันจะสวยขนาดไหนเราอยากได้
ไม่ ความสวยใช่ตุ้ยมั่นใจว่ามันออกมาสวยอยู่แล้วแต่ว่ามันเจ็บไหมอยากรู้ด้วยค่ะพี่ปอว่ามันแบบเราจะทนได้ไหมกับความเจ็บเพราะว่าตุ้ย
โอ้ยแล้วมันโผล่คือทำไมทำไมอยู่ดีเราเป็นคนซาดิสเขาเขาซาดิสปะ
ไม่ไม่
ไม่ครับ
ไม่
<laughs> แล้วจะอยู่ดีไอ้ความคิดว่ามันจะเจ็บไหมมานะ
ไม่ จะมีเพื่อนรุ่นน้องที่เขาเคยสักแล้วเขาสักคอเขาสักหัวเขา
เออ
แล้วเขาบอกตุ้ยว่าเนี่ยสักเลยพี่มันไม่เจ็บหรอกตุ้ยเลยคิดว่าเออหัวไม่น่าเจ็บเนี่ยเขาบอกมันเป็นส่วนกะโหลกนะมันไม่เจ็บนะไอเราบอกจริงเหรอ
เออ
ถามจริงเออเราคิดว่าเราน่าทนได้มั้งไหนลองดิโอ้ยพอสักไปจิ้มไปทีเดียวมันดิ้นพลาดเลยพี่
เออ เหรอตรงไหนเริ่มจากตรงไหนก่อนหัวก่อน
ด้านหลัง ใช่ค่ะ
ถอดถอดหมวกกันได้ไหมฮะจะให้โชว์ความสวยค่ะ
ได้ค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะเพราะว่าผมยาว
อ่าไม่เป็นไร
มันจะเป็นตรงช่วงเนี้ยค่ะ
ช่วงนี้สักทั้งหมดเลยเหรอ
จะใหญ่ ตรงตรงถึงประมาณครึ่งครึ่งหัวค่ะพี่ปอด้านด้านหลังอย่างเดียว
เออ ถอดถอดหมวกไว้เลยก็ได้พี่ว่าเอออย่างนี้สวยดี
ค่ะ
อ่าสักอะไรฮะตรงตรงหัว
มันเหมือนเป็นลายเหมือนดอกบัวหรืออะไรสักอย่างค่ะ
บาบาบาดาน่าครับ
บัตรบัตร
หนูเรียกไม่ถูกอ่ะ
บะเอ้ยมาดาระครับ
เป็นเป็นดอกบัวเป็นมันดาร่าเราบอก
คล้ายๆประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
ประมาณนั้นครับ
อืม
แต่ได้ไม่ได้จ๋าขนาดนั้นคือเขาก็แบบเขียนออกแบบให้ให้ใหม่เหมือนกัน
อืม ใช้เวลานานนะสักลายนี้
ได้แค่เส้นนะพี่แต่ว่าเป็นเส้นที่แบบเขาลากเส้นใหญ่อะค่ะลงเข็มใหญ่เลย
เหรอ สรุปก็คือครั้งแรกไม่เสร็จ
ไม่เสร็จก็คือได้เส้นมาแต่ว่าครบครบหมดเลยนะคะเส้นแต่ว่ายังไม่ได้ไปลงต่อ
เอออ่าโอเคแต่ ลงใช้เวลาสักเท่าไหร่ถึงแล้วแบบไม่ไหวแล้วว่ะ
ประมาณเกือบสองชั่วโมงนะคะพี่ปอ
อาการความรู้สึกมันอะคุณคิดว่าถ้าเอาไปเปรียบเทียบมันเปรียบเทียบกับอะไร
เหมือนถ้าความรู้สึกตุ้ยตุ้ยว่าเหมือนแบบเอามีดไปกรีดหัวความรู้สึกอย่างนั้นเลยและยิ่งแบบบริเวณใกล้หูแบบมันจี๊ดมันมันปี๊ดเลยอ่ะพี่ปอ
สองชั่วโมง
เกือบเกือบสองชั่วโมง
เกือบสองชั่วโมงและรอบที่สองที่ไปทำให้มันเสร็จเนี่ยอีกนานไหม
ค่ะ อีกนานเลยค่ะยังยังไม่มีแผนว่าจะไปทำเลยเพราะว่าตอนนี้ยัง
อ๋ออ๋อโอเคตอนนี้มันยังไม่เสร็จก็คือเหลือแค่เอาไลน์อย่างเดียว
ใช่ ใช่ค่ะ
คือตอนนี้เรา
ยังเข็ดอยู่
คือตัดใจเข็ดเลยใช่คำว่าเข็ดเลยฮะ
เข็ดใช้คำว่าเข็ดเลยตุ้ยอาจจะไม่ชอบเส้นที่ตุ้ยเป็นคนที่แบบเส้นเส้นมันหนาพี่ปอเส้นแรก
อืม
แล้วเขาใช้เป็นเครื่องเครื่องที่เสียงดังๆอะพี่ปอหนูเรียก
คือใช้เครื่องคอยเออ
ใช่เหมือนเป็นคนที่แบบกลัวคอยแล้วกลัวเสียงพี่ปอ
โอ้โหแล้วก็ยิ่งอย่างนั้นยิ่ง
ใช่ใช่แล้วก็เหมือนแบบมันเด้งมันเด้งมันเด้งดันออกมาหน่อย
ถ้าเกิดว่าจะเป็นใช้เครื่องสมัยนี้เนี่ยโรตารี่น่าจะเจ็บน้อยกว่านะ
ใช่ความรู้สึกตุ้ยอย่างนั้นเหมือนกันตุ้ยก็คิดอย่างนั้น
เออผมว่าน่าเจ็บน้อยกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองถามช่างดูแล้วเสร็จปุ๊บหลังจากตรงนั้นอะแล้วมาที่คออะ
ค่ะ ค่ะ
อีกนานไหม
ไม่นานมากค่ะอันนี้เป็นแมวสฟิงค์ค่ะ
อ๋อเป็นแมวสฟิงค์เฮ้ยสวยดีอ่ะแปลว่าผมว่าคุณต้องชอบลายนี้มากเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ ชอบแล้วเป็นคนเป็นทาสแมวด้วยค่ะชอบแมวมาก
อ๋อคุณเป็นชอบเป็นทาสทาสแมวชอบแมวมากเลย
ทาสแมวชอบมากน่ารักนิสัย
คุณว่ามันมีจิตวิญญาณเวลาคุณสักเนี้ยความรู้สึกของแมวอ่ะกับคุณอ่ะมัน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 มี
ค่ะ ค่ะ
connect มันมี connection เพิ่มมากขึ้นไหมคุณว่า
สำหรับหนูว่าหนูว่าหนูหนูเป็นคนที่แบบอะไรกับสัตว์คือหนูลิงก์อยู่แล้วอะพี่ปอ
เออแล้วแล้วพอยิ่งสักเข้าไปแล้วเรามีความรู้สึกลิงก์มากขึ้นไหม
น่าจะลิงก์มากคือแมวที่แมวจากแถวบ้านบ้านบ้านชินแมวจรมาเต็มเลยนี่มาขออาหารเต็มเลย
คือเยอะกว่าเดิมอีกเหรอ
จริงเยอะกว่าเดิมอีกพี่จริง
เออเฮ้ยผมว่าเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องพวกนี้ผมเชื่อเลยนะมันต้องเกี่ยวอ่ะเพราะคุณแบบคุณใส่จิตวิญญาณของแมวเข้าไปอ่ะ
จริง ใช่ ใช่ เหมือนแมวเขาแบบเหมือนเขารู้อะพี่ปอจากมาแค่สองตัวหลังๆเขามาชวนกันแบบห้าหกตัวเหมือนเขาชวนกันอะว่ามาที่บ้านนี้นะอะไรอย่างเงี้ยได้กิน
เออ แบบเจ๊เจ๊เจ๊แมวเจ๊แมวเอ
เออ <laughs> ใช่ประมาณนั้นพี่
อนี่ มีอะไรพึ่งได้พึ่งได้อันนี้แล้วก็ตรงนี้ช่วงคอช่วงนี้สักอะไรตรงเนี้ยข้างบนเนี่ย
ช่างเอฟแต่งให้ค่ะ
อ่าทั้งหมดนี้ใช้เวลาทั้งหมดกี่รอบทั้งเซตเลยอ่ะ
เรื่อยๆดีกว่าของช่างเอฟเจ็บเมื่อไหร่ก็พอเพราะช่างเอฟบอกว่าเอาที่ตุ้ยไหว
อ่ากี่ชั่วโมงต่อครั้ง
ชั่วโมงกว่าค่ะ
ชั่วโมงกว่าทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมง
ตุ้ยว่าน่าจะไม่เกินสามนะคะสามประมาณสามชั่วโมง
ให้เราสัก
ครับ
ไอ้หน้าผีของของเอฟด้วยนี่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะนี่ของเอฟ
นี่ตัวนี้เลยน่ากลัวมากทำไมเราถึงเลือกลายเนี้ยแต่มันเหมาะกับคุณนะแต่ทำไมทำไมที่มาที่ไปเป็นไง
ใช่ ตุ้ยตุ้ยชอบความน่ากลัวแต่มันยังมีความน่ารักในในทุกๆของของตุ้ยนะที่ตุ้ยจะสัก
อ่ารูปนี้มันน่ารักยังไงฮะ
มันมันก็มีเนี่ยมะกรูด
อ๋อมีมะกรูดอยู่ด้าน
น้องมะกรูด
เออเป็นเป็นน้องมะกรูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บน ขอโทษนะครับน้อง เอฟแล้วเนี่ยลายเนี้ยไหนเอ่อโจทย์ที่ได้มามันคืออะไร
ก็ตุ้ยเขาคือคือช่วงช่วงช่วงก็คือผมมาถนัดทำพวกหน้าคนหน้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วตุ้ยก็อยากได้บ้างครับ
อ่า อ่า อ่าอ่า
แล้วก็ผมก็บอกว่ามันจะมียันมีอะไรอย่างงี้นะเขาก็โอเคเขาบอกเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม อืม
แล้วก็โจทย์ก็คือหน้าเด็กผู้หญิงเฉยๆอะพี่
อ๋อแต่ว่ามันก็เป็นสไตล์เราอยู่แล้ว
ครับแต่ผมไม่รู้จะใส่อะไรอะพี่ผมว่ามันอยากให้มันดูไทยอะพี่มะกรูดน่าจะของไทยเรามั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อนี่คือมันคือโจทย์ว่ามะกรูด่มันเป็นของไทยไม่เกี่ยวลงของไม่เกี่ยวอะไรเลยใช่ไหม
ใช ไม่เกี่ยวเลยแต่ผมอยากให้แต่ออกมาเป็นเป็นยันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ผมก็เลยเอามาดัดให้มันแบบหวัดๆอะไรอย่างเงี้ย
โอเคให้ให้ให้ลักษณะเหมือนยันแต่ความหมายเนี่ยก็คือเป็นคำไทยทั่วๆไป
ใช่ครับ ทั่วๆไปเลยครับพี่
อ่างั้นเรามานี่คำว่า
อ่าอันนี้จะเป็นชื่อเขา
เออ
ชื่อตุ้ยเองค่ะ
เองอ่ะพี่
ฮะอ๋อชื่อจริงของตุ้ย
ใช่ครับ
อ๋ออ่าง
ไม่ค่ะกิมกริมตุยค่ะ
กิมตุยครับ
อ๋อกริมตุ๋ยชื่อ
มีกิมมิก
ชื่อในอ่าชื่อ IG ของเราด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ ครับแล้วพอดี
อ๋อ
เป็น
มันลงแบบสิบสิบคำพอดีผมคือเราต้องการหาตัวที่แบบมันลงสิบคำอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่าอ๋อโอเคมันดูเหมือนยันจริงๆไม่ใช่
ใช่ครับ
อันนี้ก็เราสั่งกัน
ใช่ครับพี่
อะไรอะไรอ่ะ
ลายแรดค่ะ
อ๋อเป็นแรดเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับอันนี้คือโจทย์ของเขาเองอะครับพี่
ทำไมน้องน้องแรดเหรอ
แรดอยู่
วิธีการแต่งนุ่งแต่งหน้าเขานะเออมันก็มันก็ดูเข้ากับรอยสักก็ดีนะเอออ่ะแล้วด้านนู้นไอ้นี่น่าจะนานละถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก่อนที่มาสนใจ Black Work
ใช่ค่ะ
อันนั้นเป็นลายอะไรอ่ะ
เป็นซิกนายค่ะนักร้องที่ชอบ
อ๋อโอเคสักเป็น
ใช่
portrait เขาไว้เลย
ใช่ค่ะ
ตุ้ยสักเยอะไหมในตัว
ไม่เยอะมากนะคะมีแค่ขาแล้วก็หน้าอก
อ่า
แล้วก็มีหลังที่ทำกับช่างเอฟแต่ยังไม่เสร็จเพราะว่าล่างไว้เฉยๆต้องแก้
อ๋อแล้วลายลายลายนั้นเป็นลายอะไรอะฮะ
เป็นลายหน้าหน้าแฟนเก่าค่ะ
อ๋อ ต้องกลับมาที่ชินแล้ว
วงแตกครับพี่
เออเดี๋ยวกันนะชิน นี่คือแบบพี่ถามนะ ไม่ได้แบบว่า ยุแยงตะแคงขั้วนะ
ครับ
ปกติอันเนี้ยชื่อเนี่ยชื่อแฟนเนี่ยนะผู้หญิงก็พลาดกันมาเยอะเนาะทั้งหญิงทั้งชายมันก็ยังอ้าวชื่อก็ชื่อวะ แต่หน้าเนี่ย โทษนะรู้สึกไงอ่ะ
ผมให้เขาใส่เสื้อตลอด
ไอ้เหี้ย
ผู้หญิงก็ต้องใส่ใส่เสื้ออยู่แล้วเปล่า
โอ้โห กูชอบตรงนี้แหละ
เพราะเวลานอนผมแบบมองเห็นมองแต่หน้าเขาตลอดเลย
เออแล้วอยู่ที่หลังอะ ที่สรุปคือชิน คือตุ้ยตุ้ยต้องใส่เสื้อตลอดเลยเหรอ
โอ้ ย ใช่ คือแบบ
จริงครับพี่
ไม่ไม่สามารถแบบที่จะนอนแบบสมมติแบบร้อนนะแต่ก็ถอดเสื้อหรือว่าจะใส่เสื้อแค่แบบเสื้อเลิกขึ้นมาก็แบบไม่ได้
ที่นี่เป็นคู่รักคู่แรกที่นอนด้วยกันแล้วผู้หญิงต้องใส่เสื้อตลอด โอ้โห
แล้วผม มีคนมามองหน้าผมตลอด เขานอนตะแคงครับพี่
โอ้ยอ่ะ ร้อนเลยเหรอ
ร้อนเลย
คือเรารู้สึกเราเราไม่ชอบมาตลอดแหละ
ครับ
พอเห็นปุ๊บเราไม่ชอบแล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวทำงาน cover up แล้วกัน
ใช่ค่ะ
โอ้ยใจเย็นนะใจเย็นแล้วก็
ตึ้ง
เอ่อตอนนี้งาน cover เป็นยังไงอ่ะ
ก็ทำเส้นไว้เฉยๆอะค่ะ
อ๋อทำเส้นไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่เพราะว่าช่างเอฟทำตั้งแต่ข้างบนถึงถึงก้นเลยอะค่ะ
ก็คือทำเต็มหลังเลย
เต็มหลังเลยไหนๆก็ทำแล้วก็ช่างเอฟก็เลยบอกว่าทำทีเดียว
อ๋อแล้วก็ พี่พี่ถามนิดนึงนะเราคบกันมาปีกว่า
ค่ะ
เวลาเรามาเคลียร์เรื่องนี้ว่าเฮ้ยชินไม่ชอบว่ะตั้งแต่ครั้งแรกที่ชินเห็นชินไม่ชอบถูกป่ะ
ครับ
ชินก็บอกบอกตุ้ยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ตุ้ยตอนแรกที่เขาบอกอ่ะเรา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 คิดยังไงอ่ะตุ้ยเราคิดว่าอะไรมันก็แค่รอยสักก็เลิกกันไปแล้วนี่เราณวันที่ที่ชินเขาบอกเราอ่ะเรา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 คิดยังไง
ก็คิดคิดว่าสมควรน่าจะน่าจะลบให้เขาเพราะส่วนตัวตุ้ยเองก็คือตุ้ยคบกับชินแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องเก็บหน้าเขาไว้อยู่แล้วแต่ว่า
อ่า
คือต้องค่อยๆใช้เวลาเพราะว่าตุ้ยก็สักส่วนอื่นไปด้วยไม่ได้ว่า
อ๋อเข้าใจ
เดี๋ยวมาต่อคอเดี๋ยวมาแบบค่อยๆทำไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ความรู้สึกของเราเราก็รู้สึกดีที่ว่าเขาก็พร้อมที่จะจะทับงานนี้แต่อาจจะใช้เวลานานนิดนึง ตอนนี้ตามันยังเล็ดออกมาอยู่ เอฟ
ครับพี่
มึงไม่เอาตรงเอาตาเอาอะไรก่อนวะ
ไม่พี่ก็คือ
ก็เก็บเออไอจุดอื่นมึงยังไม่ต้องไปทำเอาอะไรที่แบบอะไรที่แบบอย่างตาเล็ดลอดมันไม่ทำตรงนั้นก่อน
คือเป็นอย่างเงี้ยพี่ตุ้ยเขาจะเป็นเคสที่ลูกค้าที่แบบคนเดียวของผมที่แบบคาดไม่ถึงตลอดอะพี่เขาจะมาในมุมแบบวันนี้สักคอนะแล้วโดดไปสักคางก่อน
เออ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ไหลไปจอนแล้วก็มามือก่อนแล้วค่อยมาต่อคออีกที่หลังอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาจะค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือมันเจ็บด้วยแหละพี่
อ๋อ อ๋อ อ่า อ่า อ๋ออ่ะ โอเค
ประเด็นอะไรอย่างเงี้ยพี่
หมายความว่าหลังอ่ะเหรอ
หลังเขาก็เจ็บอะไรอย่างเงี้ยพี่เขานั้นเขาก็เลยจะทยอยทยอยทำจุดที่เขาไหวก่อนอะไรอย่างเงี้ยพี่
เออ อ่าอ่าอ่า โอเคโอเคด้านนี้นี่ใครสักให้ครับอันนี้
พี่เพชรครับพี่
อ๋อนี่เพชรสักให้เป็นผู้หญิงใช่ไหม
ครับ ครับ
ถือปืนอันนี้เราบ่งบอกถึงอะไรฮะ
ไม่ไม่ได้บ่งบอกอะไรเลย
เอฟมึงกลับที่เดิมตอนนี้ เพชรครับตอนที่ชินมาหาเพชร
ครับผม
เขามาแล้วเขายังไง
เอ่อชิ้นนี้จะเป็นงานแฟลตครับจะเป็นงานแฟลตที่ผมเขียนไว้อยู่แล้ว
อ๋อโอ้โหอ๋อเออว่ะใช่มันง่ายง่ายกันเยอะเลย
อ่า ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับน้องเขาก็เลือกชิ้นนี้
ผู้หญิงถือปืนเอ้ยกูชอบลายนี้ว่ะนอกจากในเรื่องของแบบรูปลักษณ์ที่เราชอบแล้วเนี่ย มันมันต้องมีอย่างอื่นด้วยดิเพราะว่าโอ้โหงาน flash work ตั้งเยอะแยะเราไม่เลือกแต่เราเลือกลายเนี้ยมันมันเวลาเราเห็นแล้วเราคิดอะไรอยู่
ไม่ได้คิดอะไรเลยครับ
ไม่คิดอะไรเลยเหรอ
ไม่คิดเลยครับ
เออ เออเว้ยอ่ะมาลายอื่นมันตัวลายไหนที่มีความหมายกับตัวเรามากที่สุด
ข้างหัว
ขอขอดูหน่อยได้ไหมครับมา โอ้โห อ่ะขอชมหน่อย เขียนว่า
อันบิดามารดาครับ
อ่าโอเคบิดามารดาเป็นความหมายที่ที่ที่ดีตอนที่สักนี้บอกพ่อแม่ไหมว่าจะไปสักบิดา
ไม่ได้บอกเลยครับ
แล้วสักเสร็จบอกเขาไหม
ก็ไม่ได้บอกเลยครับ
แล้วทุกวันนี้เขารู้ไหม
รู้รู้ครับ
รู้ว่าเราสักบิดามารดาหรือไม่รู้
อ่ะ ไม่ไม่รู้ครับ
เออ นี่คือเสน่ห์เขาเลยนะตุ้ยใช่ไหมเราเลยแบบเออ
ค่ะ เขาเขาจะมึนๆอย่างเงี้ยเลย
สักฟอนต์ครับเขียน
เขียนว่า
Too fast to life to die too young
too fast to like like แบบว่าชอบเงี้ยเหรอ
ชีวิตครับ
อ๋อ to like too fast to life to die to young เอ่อทำไมถึงชอบอันนี้คำนี้
แบบ เร็วไปที่จะใช้ชีวิตครับ
อ่าแล้ว
แล้วเด็กไปที่จะตาย
เห็นไหมอย่างน้อยนี่
หล่อเลยหล่อเลยดูมีความหมายขึ้นมาหน่อย
อ่ารอนะมีตรงหน้านี่สักคำว่า
คำว่าอะไร
ให้สักของนี่ไงข้าวสารน่ะ
Believe ครับ เนี่ยครับ
เออ
ใช่ใช่
เขียนว่า believe อ่ะตรงใต้ตาเขียนว่า
ขี้ยาครับ
แปลว่าขี้เขียนว่าขี้ยาเหรอทำไมอ่ะ
ตอนแบบที่ผ่านมาผมเละเทะ
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจเลยอ๋อมันเข้าใจละคอสักอะไรครับ
ลูกแพะครับ
รูปแพะอันนี้ใครสักให้
พี่นิวครับ
อ๋ออันนี้นิวสักให้อ่านิวนี่เขา เออสักแพะบ่อยมากเลยนะนิวอ่ะ
ใช่ครับราชาแพะเลยฮะ
เออทำไมทำไมถึงสักแพะ
ชอบครับ
มีแบบทำไมถึงชอบแพะเป็นพิเศษมีไหม
ซาตานอะไรเงี้ย
กะโหลก
ใช่ครับ
อ่าโอเค อันนี้เมื่อก่อนนี้เป็นงาน เมื่อก่อนชอบสักงานสีอะครับก่อนที่มานี่แต่นี่เป็นอะไรอะ
ครับ เป็นงะนางเงือกครับ
นางเงือกผี
ครับ
โอเคมีกะโหลกมีหลังมีไหม
ไม่มี
ไม่มีเนาะโอเค เอ้ยเวลาเราสองคน ไปไหนมาไหนด้วยกันนี้โอ้โหพี่ว่าคนแม่งคงมองกันแบบเยอะเนาะ
มีบ้าง
มีบ้างเหรอ
สำหรับตุ้ยตุ้ยชินนะคะแต่สำหรับชินอาจจะมีเขินบ้างเพราะว่าชินกับตุ้ยชินเขาค่อนข้างขี้อายไม่เหมือนตุ้ยคือสำหรับตุ้ยค่อนข้างแบบไม่เป็นไรใครมองบางทีคือเขาไม่รู้จักตัวตนเราอยู่แล้วพี่ปอเพราะ
อ๋อ คนเราต่างจิตต่างใจ
ใช่ส่วนใหญ่คนมองไม่ดีก็ไม่เป็นไรเอาแบบพี่น้องเพื่อนมองดีก็ก็โอเคแล้วค่ะ
ไหนคุณลองเล่าให้ฟังสิว่าเอ้ยที่มาที่ไปมันมันเริ่มต้นยังไง
ค่ะ ที่มาของสัตว์ทุกวันนี้คือเลี้ยงตั้งแต่เริ่มตั้งแต่คุณตามากกว่าค่ะคือเลี้ยงเขาคุณตาเก็บพวกหมาจรหมาขี้เรื้อนอย่างเงี้ยค่ะพี่ปอมามารักษาคุณแม่นี่ก็เป็นคนเลี้ยงต่อแต่คุณแม่เองก็เลี้ยงด้วยนะคะที่ที่กรุงเทพก็เลี้ยงอยู่แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้เลี้ยงเยอะเหมือนกันพี่ปอ
อืม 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 อ่า
ก็ขนจากที่นู่นมาขนมารวมอยู่ด้วยกัน
อืม
ขนเสร็จก็เลี้ยงด้วยทุนส่วนตัวมาตลอดสิบกว่าปีสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีทุนส่วนตัวตอนนั้น
ค่ะ
สิบเจ็ดปีอะ
ค่ะ
สะสมมาทั้งหมดเนี่ยที่รับเลี้ยงมาทั้งหมดกี่ตัวนะตอนนั้น
ถ้ารวมแล้วก็น่าจะเจ็ดร้อยน่าจะถึงนะคะพี่ปอถ้ารวมตัวตัวที่ยังอยู่ปัจจุบันด้วย
คือตัวที่ยังเสียไปที่ตายไปด้วยตัวใหม่เข้ามาด้วยนั่นนู่น
ถ้าเต ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนตัวใหม่ตะตัวเก่าตายไปตัวใหม่ก็มาพี่ปอเหมือนคนเอา
เหมือนเป็นดวงเนาะ
ใช่คือดวงมันแบบดวงจะไปเจอจริงๆอ่ะคุณแม่คือเอาหมาไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยไปหาหมอ
เออ
สักพักคนก็เอาไปทิ้ง
เออ
ทิ้งที่โรงพยาบาลเสร็จพอคุณแม่จะกลับบ้านหมาแมวที่ทิ้งไว้ก็วางอยู่ตรงโรงพยาบาล
เออ
ถ้าเราไม่รับไปพี่ปอก็ไม่มีใครเอา
คือทุกคนที่บ้านทุกคนก็คือพร้อมที่จะไม่เป็นไรเอามาเลยเจอก็มามีใครคุยบ้างไหมว่าเออเราเราคงต้องหยุดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ไม่ค่ะ คุยคุยพี่ปอคุยคือคุยนะที่นี้คือเราช่วยตอนนี้คือไม่ไม่ไม่รับเลี้ยงแบบเพิ่มขึ้นมาแล้วแต่ถ้าสมมุติเจอเคสหนักหมาแมวโดนรถชนอุบัติเหตุจริงๆหรือว่าเขาเป็นมะเร็งหรืออะไรเงี้ยถ้าสมมติเราเจอต่อหน้าเราก็ต้องช่วยให้เขาต่อชีวิตเขาก่อนตรงนี้พี่ปอ
อ่า อ๋อคุณคิดว่าการที่ที่บ้านคุณเนี่ยเนี่ยทำบุญเยอะขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณคิดว่ามันส่งผลให้กับสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นกับตัวครอบครัวคุณไหม
สิ่งดีๆหนูว่าคุณแม่แกมีความสุขอะพี่ปอ
อืม อืม
แกไม่ได้ต้องการอะไรอะแกมีมีความรู้สึกว่าแกได้ช่วยต่อชีวิตสัตว์แกบอกว่าเนี่ยจากหมาจากแมวที่เขาร้องไห้ตอนนี้เขากลับมาวิ่งเล่นได้แม่ก็แบบมีความสุขแล้ว
อืม โอ้ อืม แล้วที่บ้านทำธุรกิจอะไรฮะ
ขายเสื้อผ้าค่ะ
เป็นโรงงาน
ก็คือตัดเย็บเองทุกอย่างขายเองหมดเลยค่ะ
แล้วคุณก็เอาเงินตรงนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
มาดูแลน้องหมาน้องแมว
ดูแลตั้งแต่แรกใช่ค่ะ
โอ้คุณนี่สุดยอดเลยนะ
ค่ะแต่ก็แบบก็พยายามทำให้ถึงที่สุดอะพี่ปอเพราะว่ารับรับมาแล้วเราก็ทิ้งเขาไม่ได้ค่ะพี่ปอ
อืม เอางี้ลองไป search ดูก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อความมั่นใจเรารักน้องหมาน้องแมวอยากจะช่วยเขาเนี่ยก็ตามนี้นะฮะที่ที่ที่เราได้ได้เขียนไว้บนหน้าจอคือคุณนี่ที่บ้านนี่สุดยอดเลยนะ
ค่ะ
ตอนนี้โปรเจกต์ต่อไปในเรื่องของการสัก
ค่ะ
นอกจากน้องเขาจะได้มีโอกาสถอดเสื้อนอนแล้วเนี่ยนะ
<laughs>
โอ้ อ่ะ มีอะไรอีกฮะนอกจากนั้นเราคิดว่าจะมา full sleeve เลยไหม
ใช่ค่ะก็ทำไปเรื่อยๆดีกว่าพี่ปอชอบที่จะได้เห็นมันทุกๆวัน
อืม ชินครับรอยสักคืออะไรครับสำหรับคุณ
ความชอบส่วนตัวมากกว่า
อืม เท่านั้นเลย
ครับ
ก็คล้ายๆคล้ายๆ ของตุ้ยโปรเจกต์ต่อไปคิดจะทำอะไร
ใช่ แบบเต็มแขน
น่าจะทำอีกไหมฮะหรือพอแล้ว
พอแล้วครับ
อ่ะโอเควันนี้ขอบคุณมากเลยนะน่ารักมากฝากอะไรคงไม่ต้องฝากหรอกเพราะว่าผมคิดว่าเราดูว่าเราก็จะรู้สึก ได้ถึงถึงตัวเขาทั้งคู่นะฮะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากสุดยอด
ขอบคุณค่ะ